เอาละครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผม วันนี้เราอยู่กับ The Dragon Traps นะครับผม วิธีการเล่นเกมนี้ก็ง่ายๆครับผม ใช้ 2 ปุ่มนะครับผม คือตัว Z เนี่ยก็คือเอาไว้ตีอย่างนี้นี่เอง อุ้ย นั่นไงโดนเลย เอาไว้ตีอย่างนี้นะครับผม แล้วก็ตัว X เอาไว้กระโดดนะครับ แล้วก็ตีเข้าไปไง แล้วก็ตีเข้าไป โอ้ย แล้วก็โดนเลย มา พี่งู อย่าลืมนะครับ สปริงขึ้นมา โอ้โห พี่ เอา เดี๋ยว เอาไปไม่ได้ โอ้ พี่ยักษ์สวัสดีครับ โดนทิ่มไปสิ เรียบร้อย 2 ที ร่วงอะไรครับ กระโดด เอ้ย กระโดดไม่ขึ้น เดี๋ยว เอา เดี๋ยว <laughs> ฆ่าตัวตาย โถพี่ เฮ้ย มันย้อนกลับมาทางเดิมป่าวะ ไม่ใช่ เอ้ย โอ้โห เรียกได้ว่า แข็งแกร่งมาก แล้วก็จะมี skill ข้างบนนะครับผม ก็คือจะมีให้เลือก skill นะครับผม แต่เราต้องเก็บแต้ม เขาเรียกว่าเก็บ item เอานะครับผม มันจะมีหลายอันเลยก็คือนี่ฮะ นี่มีแมลงนี่ครับ มีสายฟ้า มีไฟนะครับ มีพายุนี่ครับผม แล้วก็มีธนูนี่ครับ แล้วก็น้ำยาสีน้ำเงินนั่นก็คือแบบเป็น เรียกได้ว่าเป็นชีวิตเรานะครับผม เรียกได้ว่าเป็นน้ำยาชุบชีวิตอะไรประมาณนั้นนะครับ ไป เฮ้ย อุ้ย โดนอะไรวะน่ะ ข้างบนมีอะไร เหมือนเดิมไหม เราเดินวนหรือเปล่า อุ้ย พี่ฟ้า ยักษ์ฟ้า เรียบร้อยครับ เฮ้ย เฮ้ย ฮึบเหรอ ฮึบ โอ๊ย อะ ฮะ ผมว่าเรามาผิด <laughs> ทาง เดี๋ยว โอ้โห นี่ก็ตีจักเลย แหม นี่ก็ไม่โดนหรอก เรียบร้อย เก็บ อุ้ย นั่นไง โห เอาแล้วไง ไม่โดนหรอกพี่ไปแล้ว โชคดี เดี๋ยวนะ นี่เราวนอยู่ตรงนี้มา3รอบแล้วเนี่ย ไปทางไหนวะเนี่ย <laughs> เดี๋ยว อยู่ตรงไหนเนี่ยทาง นี่เราวนมาอยู่ วนอยู่กัน3รอบแล้วนะครับ ตรงนี้ เอาเว้ย น้องใช้สักทาง สักทางนึงเถอะ หรือว่ามันคือทางข้างล่าง ที่ยักษ์ตกลงไปนะ ลองไปดูครับ ว่ามันไปได้ เอ้า นั่นใช่เฉยเลย ป่า อุ้ย แดคูล่า อุ้ย เอ้า แล้ว ฮะ แล้ว เอ้า โผล่มาทางเดิม เฮ้ย เฮ้ย ใหม่นะ มา มาดิ โอ้ย เอ้ยเดี๋ยวฮะ โครงกระดูกโครง อ้าว แล้ว ไม่มีกุญแจไปไงต่อเลยเนี่ย เราไปหากุญแจเปิดประตูก่อนนะครับ โครงกระดูกไม่มีหัว จิ้มหลังเข้าไป จิ้มจิ้มอุ้ยอุ้ยยังไม่ตายเพราะหัวใจเราเยอะ หัวใจเราเยอะมาก ไปต่อ มา ทางใหม่หรือทางเก่าวะเนี่ย เฮ้ยตัวเดิมอุ้ยเอามา กระโดดแล้วทิ่มเอาเดี๋ยว <laughs> มา เฮ้ยเอาแหม โอเคครับเข้าประตู อุ้ย อะไรอะมังกรเหล็ก แดกคูล่าไม่ใช่ตัวอะไรวะเนี่ยอะไรอะ คือทำอะไรวะ แล้วตียังไงนะ อ๋อ หัวเหรอ มาดิกลัวเหรออุ้ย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  โอ้ย มา ทิ่มเข้าไปหนึ่งที ทิ่มโอ้ยโดน โอ้โหโดนทิ่มเข้าไปหนึ่งทีโอ้ย ทิ่มเข้าไปหนึ่งที กะจังหวะดีๆทิ่มโอ้ยเอาดิโดนทิ่ม ทิ่มไม่โดน โอ้ย ทิ่มเข้าไปอีกหนึ่งที ทิ่มเข้าไปอีกหนึ่งทีไม่โดนเว้ย ทิ่มเข้าไปอีกหนึ่งทีโอ้โหโดนโดน ทิ่มโอ้ยโดนชนอีกแล้ว ทิ่มเข้าไปอีกหนึ่งที เรียบร้อยครับโอ้โหเรียบร้อยเอ้ยอะไรอะเอ้า อะไรอะกลายเป็นมังกร ฮะก็อดซิลล่า เรากลายเป็นก็อดซิลล่าไปแล้ว <laughs> นี่มัน ก็จิหรือเปล่า โอ้โหก็จิมา พี่แดงเจอไฟไปหน่อยเป็นไงหูตอนนี้ประสาทไหม้แล้วครับ ไก่หัวใจ เรามีแค่ดวงเดียวเองอะเราต้องไปทำอะไรต่อวะเนี่ย กระโดดลง เฮ้ยนี่ไงพ่นอัดหน้าไปเฮ้ยได้กุญแจแล้วครับ ได้เวลาเปิดประตู โอ้โหเดี๋ยว คนดูหัวกะโหลกมอง <laughs> มองไปทางไหนกัน อย่านะอย่าผ่านฉลุย อุ้ยโอ้โหโดน อุ้ยแต่หัวใจแม่งแข็งมาก หัวใจแข็งมาก เราใจแข็ง โอ้โหโดนเลยนั่นไง ขึ้นขึ้นเอาละกระโดดอ่ะ มา รอดเฮ้ยเดี๋ยวอุ้ยอุ้ย ซอกนี้ซอกนี้ตรงซอกนี้ผมว่าได้ ทำไมมัน เดี๋ยวทำไมมันหล่นมาถี่อย่างงี้ล่ะเอา เฮ้ย คืออะไรจะทำกระไดเหรออ๋อกระไดโอเคเหมาะเลยถ้าอย่างนี้ โอเคครับเป็นกระได โดดบวบขึ้นมา ไม่มีกุญแจ อ๋อ เราจะเข้าไปปราสาทไหมทำไมเพราะว่าในเมื่อเราออกมาแล้ว <laughs> พี่โอ้ยโอ้ยเดี๋ยวโอ้โหดูตามติดชีวิต อย่าสู้กับก๊อตจิอย่างนี้ นี่แหละ โอ้ย โอ้โหโดนเดี๋ยว ครึ่งมาทีละตัวทีละตัวโดนทุกตัว ไม่มีตัวไหนรอดนะครับ มา ต่อไปเราจะ เอาหลุดออกมาแล้วครับผมออกมาจากปราสาทแล้วนะครับ ปราสาทมันเกิดอะไรขึ้นกันนะ แล้วฉันกลายเป็นมังกรได้ยังไง ปราสาทพังแล้วครับตอนนี้ การผจญภัยของฉัน การผจญภัยของฉันก็ได้เริ่มขึ้น Wonder Girl The Dragon Trap อ้าวนี่คือ หมู่บ้านนะครับหมู่บ้านนั่นเองนะครับ วิพ่น เดี๋ยวซิมีของแจกเปล่า อุปดีครับหมอหมู หมอ ไม่มีอะไรหมอหมู อันนี้คืออะไรข้างบนเหมือนจะร้านขายอาวุธ มีท่อน้ำให้ลงจุ๋ม อุ้ย หลุดไปโลกไหนวะเนี่ย หมู่บ้านเรามี แบบนี้ด้วยเหรอมา นี่ท่าพ่นไฟ ฮึบ แล้วถ้าแบบนอนพ่นโอ้โหเรียกว่าเป็นขดเป็นงูเลยนี่ เอาที่ไหนวะเนี่ยออกทะเลเฉยเลย ออกทะเลไปแล้วนะครับ โอ้พี่แดง มา ขอสักคนละทีสิ หมั่นไส้ เฮ้ยเดี๋ยวมา เต็มเต็ม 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 นี่ครับ เวลาใช้ก็คือเรากดตัวดีในการใช้นะครับ กดเดี๋ยวโอ้โห เนี่ยจะสมมติได้ดูเดี๋ยวใจเย็นพี่จะสาธิตให้ดูนี่ไงกดตัวดีในการใช้ skill นะครับ นี่ไงล่ะเจออะ โอ้โหไปได้ยันใต้น้ำเดี๋ยว เจอปลากระฮู้อู้ นี่โอ้ย เอา นี่ก็ตีจังเลยเดี๋ยวนะเราเหมือนจะ พลังชีวิตเราจะหมดแล้วนะครับ เราจะไปต่อได้อีกกี่อึดใจ เอ้ยเรายังมีเดี๋ยว โอ้ยยัง สปอนอยู่มันคือจุดสปอนเกิด โอ้โหตานพลังกัน เรียบร้อยหมดไปหนึ่งตัวเป็นหมึกย่างเรียบร้อย มา เหลือนายอีกตัวหนึ่งนายร่างกายเป็นหมึกย่างเหมือนกัน ยิงเรียบร้อย อุ้ยได้อีกแล้ว คุ้มเลยลงมาเนี่ยคุ้มเลย เดี๋ยวนะ พี่ ทับเดี๋ยว โอ้ยไม่โดน <laughs> เอ้ยนี่ไงชิงกระโดดก่อนแหมจังหวะดีจังหวะนี้โอ้โหนี่มีเขียว หมึกเขียวนะครับเรียกได้ว่าโอ้โหมีปลากระโฮ มา โอ้หมึกเขียวเยอะเลยตรงนี้ เรียบร้อย มา ทีละตัว โดนทุกตัวไม่ต้องห่วงครับโดนทุกตัวนี่โอ้โหแต่2นัดเลยอะ เดี๋ยวตายแล้วเนี่ย เดี๋ยว เอาตายเลยเอา โดนหมึกมงตาย อะไรกันครับเนี่ย โอ้โหเสียดาย โอ้โหแล้วโผล่มาที่หมู่บ้านเหมือนเดิม โอ้โห ไปตรงนี้ก่อนก็ได้ครับเผื่อมีอะไร ที่น่าสนใจรอเราอยู่ ประตูนี้ออกไหนวะเนี่ย หรือกลับไปทางเดิม เฮ้ยกล่องสมบัติโอ้โหปลดล็อกหัวใจอีกหนึ่งดวงครับผมมี2ดวงแล้วนะครับ ตอนนี้เราอ๋อว่าแล้วเชียร์มันต้องเป็นประตูกลับ แหม โอเคออกมาแล้วก็ กระโดดกระโดดกระโดด ขออีกสักรอบสิดูที่ว่าเราจะไปไกลๆ ขนาดไหนนะครับมาลองดูสักรอบหนึ่ง มา ลง จุ่มก็ไปดีที่น้ำเหมือนเดิมเมื่อวอ เดี๋ยวมันพ่นไฟใต้น้ำได้ด้วยเหรอ โอ้สุดยอดเลย พ่นไฟใต้น้ำได้ สดชื่น มาครับออกทะเลกันเหมือนเดิม หัวไม่ร้อนนะครับเกมนี้ หัวไม่ร้อนนะครับ โอ้ย มาใกล้ๆมาใกล้ๆเลย มาใกล้ๆดิ สวยครับ เฮ้ย ลงน้ำไปแล้วอุ้ยเจอปูหนีบ จูอะ โอ้ย นี่ไงหนึ่งตัว บด โอ้โหนี่เรียกว่าคำนวณมาแล้วนะครับว่ามันจะกระโดดประมาณนี้นะครับใช้แรง ดีอะเจอพ่นความถี่อะ เจอพ่นความถี่อะแล้วไม่โดนด้วยโอ้แล้วโอ้โหนี่ก็ ติ้มจังเลยโอ้โหนี่ไง นี่ไงนี่ไง โอ้โหปูแก้วปูมา เป็นไงเจอปล่อยแบบรัวๆแบบไม่หยุดทันโอ้โหทันด้วยแหมนึกว่าไม่ทันแล้ว กระโดดไม่ได้ครับไปไม่ได้ด้วยกระโดดไม่ถึงนะครับกระโดดไม่ถึง ไปทางอื่นครับ เราต้องไปสู้กับปลาหมึกแดงแน่นอนเลยทางเนี้ยดูทรงแล้ว ใช่หรือเปล่าหรือต้องขึ้นบก โอเคเหมือนต้องขึ้นนะครับ โอเค นี่ไงโดนไปหนึ่งตึ๊บ ตื้อตื้อดื้อโอ้ย นี่ก็ยิงยัง รอจังหวะอึ๊บ โอเค เราข้ามมาได้ละเรียบร้อยครับนี่โหโดนแม่นมาก ใครจะแม่นนี่แหละโอ้โหใครจะแม่นนี่แหละเป็นหมึกเผาไปเลย ฮึบ เอาละนี่หนึ่ง โอ้โหเดี๋ยวนะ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  เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะฮึบเอาเลยครับสองครับเอาเลยครับ หนึ่งจึ๊กโอเคโอ้โหโดนเดี๋ยวใจเย็นพี่ใจเย็นพี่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 นี่ไงไป คอมโบโอ้โหจะตาย ล่องลอยไปกับสายลม โอเคนะครับผมเกมนี้ก็ขอพักไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมถ้าเกิดชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจผมด้วยนะครับโอเค แล้วคลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับผม สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน Goodbye ครับ ไปก็จิ กลับบ้าน